อีกเช้าวันหนึ่งที่เป็นธรรมดา แม้จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างแดนแวะเวียนเข้ามามาก แต่คนเมืองตรังยังคงยิ้มต้อนรับ หมูย่างหนังกรอบหอมกรุ่น แกล้มกับกาแฟโบราณที่ทำกันมานานนับร้อยปี นอกนั้นก็ยังมีประเภทติ่มซำที่บรรพบุรุษนำเข้ามายังเมืองท่าที่กันตัง และอีกหลายอย่างที่เป็นอาหารพื้นเมืองของไทยแท้ๆ เค้กภูราเริ่มต้นจากตำบลลำภูราของนายขุกมิ่งแซ่เฮงที่อำเภอห้วยยอด
ก็สมัยก่อนก็เปิดเป็นร้านกาแฟค่ะ ไปซื้อขนมมาเนี่ยปรากฏว่าเกิดเค้กเนี่ยไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ ก็เกิดแรงบันดาลใจก็เลยเป็นขนมเค้กขึ้นมา นับวันเนี่ยเป็นเป็นที่รู้จักเป็นเอกลักษณ์เป็นของฝากจังหวัดตรัง
เค้กเมืองตรัง ที่ใครผ่านไปมาก็ต้องแวะซื้อฝากกลับบ้าน กะปิดีหรือเคยปะเหลียน ดอกไม้ประดิษฐ์จากวัสดุยางพารา หรือผ้าทอหมื่นสีและอื่นๆ ล้วนเป็นของดีเมืองตรัง